อยู่ที่สถานีรถไฟโพธารามนะครับ มาดูนี่นะครับเสาสัญญาณไฟสีสามท่านะครับ ตอนนี้หลายท่านก็คงได้ทราบข่าวได้ทราบข้อมูลแล้วว่า รถไฟสายใต้นะครับ ได้เปิดใช้งานทางคู่นะครับ ช่วงนครปฐมถึงชุมพรแล้ว เนื่องจากงานในส่วนของงานโยธางานทางนะครับ ก็เสร็จนะครับ ก็ทำให้รถวิ่งสวนกันได้ไม่ต้องรอหลีกนะครับ ใช้งานทางคู่ได้ยาวตั้งแต่ กรุงเทพไปถึงชุมพรนะครับสำหรับสายใต้ แต่งานรถไฟทางคู่นะครับ ยังไม่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ จะเสร็จสมบูรณ์นี่ครับ จะต้องมีส่วนของงานระบบอาณัติสัญญาณด้วย ก็คือนี่แหละครับ ระบบอาณัติสัญญาณที่ใช้กับ รถไฟทางคู่นะครับ จะเป็นสัญญาณ ไฟสีสามท่า เป็นประแจกลไฟฟ้าควบคุมที่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ สามารถสั่งการควบคุมจากศูนย์กลางได้ ซึ่งศูนย์กลางจะอยู่ที่สวนสนปฏิพัฒน์นะครับ อนาคตจะมี CTC สวนสนปฏิพัฒน์ควบคุมตั้งแต่นครปฐมถึงชุมพรครับ ก็คือพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นอีก คือหมายว่านั่งอยู่ที่สวนสนปฏิพัฒน์เนี่ย สามารถเลือกที่จะสับราง ได้ทุกสถานีเลยนะครับ ตั้งแต่นครปฐมถึงชุมพร ไม่ว่าจะเป็นสถานีเล็กสถานีใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ตามมาตรฐาน ETCS Level 1 นะครับ มาตรฐานกลางจากยุโรป ซึ่งก็จะทำให้ระบบ การเดินรถไฟนะครับ มีความทันสมัยปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเห็นอยู่ว่า มีการรับส่งห่วงทางสะดวกอยู่ ตอนนี้ก็เป็น ห่วงทางสะดวกที่ทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็น e-token คือขอทางผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่า อันนี้ก็ถือว่าความปลอดภัย ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยมากพอหรือประสิทธิภาพดีพอนะครับ จะต้องเป็นสัญญาณไฟสี ซึ่งจะมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่านะครับ เพราะใน ETCS Level 1 นี่ จะพอพร้อมกับ ATP นะครับ ระบบตรวจสอบ อันนี้ก็อยู่ระหว่าง การติดตั้งนะครับ ระบบอาณัติสัญญาณอยู่นะครับ ก็คงอีกสัก น่าจะสัก 2-3 ปีนะครับ เทียบกับ ระยะเวลาที่สายอื่นใช้นะครับ ก็น่าจะอีกสัก 2-3 ปีเราถึงจะได้เห็นการใช้สัญญาณไฟสีนะครับ แล้วห่วงทางสะดวกก็จะหายไปครับ สาเหตุที่โพธารามรถยังไม่สามารถเข้ามารับส่งผู้โดยสาร ทางที่มีชานชาลาได้ก็ เกี่ยวกับเรื่องระบบสัญญาณเนี่ยแหละครับ ตัวไฟสีแล้วก็ ประแจของไฟฟ้านะครับ จะต้องเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะอนุญาตให้ใช้ได้ เพราะว่า ต้องการเรื่องของความปลอดภัยนะครับ นี่ก็เอาความคืบหน้าทางคู่เมนนะครับ อันนี้ที่โพธารามก็ ติดเสาสัญญาณไฟสีแล้วครับ